ซึ่งท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการเจ้าหน้าที่ได้มีกุศลสมานฉันท์ ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล และถวายเป็นพระพรชัยมงคล และเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคล ในการปฏิบัติราชการ และการบริหารชีวิต การสร้างพรให้เกิดขึ้นจากพุทธมนต์ ก่อนที่จะได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลี เพื่อให้เกิดเป็นภาษาทะ คือความเลื่อมใสในกุศลจริยาที่เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติร่วมกัน การเจริญพระพุทธมนต์นี้ เป็นอัญมณีของพุทธบริษัท กล่าวคือเป็นกุศลจริยาเป็นความประพฤติที่ฉลาด ลดความประมาทที่จะเกิดขึ้น ดังที่พระเถระโบราณท่านผูกเป็นคำสอนใจเราท่านทั้งหลายว่า หัวใจที่มีมนต์ความกังวลก็จะไม่มี หัวใจที่ไร้มนต์ความกังวลก็จะเกิดมีทุกที่ ซึ่งก็หมายความว่าพระพุทธมนต์นี้ เป็นหลักธรรมเป็นคำสอน เป็นคติในการที่เราท่านทั้งหลาย จะได้นำมาประยุกต์ปรับใช้ให้เกิดสติเกิดปัญญา ซึ่งในบทพระพุทธมนต์ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์นั้น ก็มีสาระอันสำคัญต่างๆนานา เริ่มต้นตั้งแต่ที่ท่านปลัดได้นำพาเราท่านทั้งหลาย ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนี้ ก็เป็นกุศลพิธี เป็นความฉลาดของพุทธบริษัท ดังที่บัณฑิตท่านผูกเป็นคำกรสอนใจว่า โต๊ะหมู่บูชาจัดไว้ทำไมหนอ ก็จะขออธิบายหายสงสัย เป็นผู้แทนซึ่งองค์พระรัตนตรัย เพื่อกราบไหว้บูชาคุณากร พระพุทธรูปนั้นแทนพระพุทธเจ้า เทียนนั้นเล่าธรรมวินัยคำสั่งสอน ส่วนดอกไม้ส่งกลิ่นหอมฟุ้งขจร นั่นแน่นอนแทนพระสงฆ์ในศาสนา ธูปสามดอกนั้นแทนพุทธคุณ ที่การุณต่อสัตว์โลกทั้งหลายหนา บริสุทธิ์กรุณาและปัญญา น้อมนำมาใส่ตนพ้นทุกข์เอ่ย มีสาระ keyword ที่สำคัญอยู่3ประการ คุณของพระพุทธเจ้า โดยย่อเราท่านทั้งหลายพึงได้นำมาสำรวจตรวจจิตใจ บริสุทธิ์คือความหมดจดสะอาดทั้งกายวาจาและจิตใจ บริสุทธิ์นี้เป็นพื้นฐานของการบริหารใจให้เกิดปัญญา กรุณาปรารถนาสงสารเห็นอกเห็นใจ มีความขวนขวายช่วยเหลือแบ่งปันเกื้อกูล คำเหล่านี้ก่อให้เกิดพลังในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ การเกื้อกูลการแบ่งปันการช่วยเหลือการส่งต่อ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุขความร่มเย็น ภาษาพระท่านใช้คำว่าผาสุกวิหารธรรม ผาสุกวิหารธรรมคือมีธรรมที่ประกอบไปด้วยความสุขความเจริญ มีการแบ่งปันเกื้อกูลส่งต่อเป็นต้น ปัญญาในทางพระพุทธศาสนาก็มีหลายระดับ ในชั้นต้นเกิดขึ้นตั้งแต่สุตตมยปัญญา ฟังด้วยดีก็เกิดปัญญา หูของคนเรามีสองหู หนึ่งหูที่รู้เรื่อง สองหูที่หาเรื่อง ถ้าใช้หูที่รู้เรื่องบ่อยๆ ปัญหาก็จะเบาบาง แต่ถ้าเราใช้หูที่หาเรื่องบ่อยๆ ปัญหาก็จะเพิ่มพูน เกิดการขัดใจ เกิดการเห็นต่าง เพราะเราก็จะมองในทางที่แตกแยกด้วยความแตกต่าง ประเด็นนี้พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญว่า การที่เราได้ฟังได้พิจารณา ก็ฟังด้วยความเมตตาฟังด้วยความปรารถนาดี มีอะไรที่เราจะสามารถพิจารณาไตร่ตรองได้ ก็ต้องใช้จินตมยปัญญา ฟังแล้วก็ต้องพิจารณาด้วยความแยบคาย คือมีความเมตตาเป็นเครื่องผสมผสาน ภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาขั้นสูง กล่าวคือการที่เราทำให้เจริญขึ้น ทำให้เจริญขึ้น มิใช่เรานั่งหลับตา เรานั่งภาวนา แต่ใจของเราก็ยังไม่เจริญ ภาษาพระท่านจึงให้คำสอนเป็นหลักใจว่า การเจริญภาวนานี้ คือทำอะไรให้เย็นๆ พูดก็พูดเย็นๆ คิดก็คิดเย็นๆ ทำก็ทำเย็นๆ ทำอะไรให้เย็นๆนี้ไม่ใช่เย็นชา แต่ทำด้วยปัญญา ทำด้วยความปรารถนาดี วันนี้จึงขออนุโมทนาท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมมีท่านปลัดยุพาทวีวัฒนกิจบวร เป็นต้นเป็นประธาน เป็นผู้นำบุญ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง มีท่านรองปลัดกระทรวงท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงท่านผอ.สำนักข้าราชการเจ้าหน้าที่ต่างๆ ได้มาร่วมกันถวายเป็นพระพรชัยมงคล ท้ายสุดนี้ขออนุโมทนาในกุศลจริยาทั้งปวง และขอน้อมถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ด้วยกุศลจริยาทั้งปวงนี้ขอเราท่านทั้งหลาย เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนทุกท่านตลอดกาลเป็นนิจเทอญ